มื้อนี้ง่ายๆเลยครับผมวันนี้เราจะมาทำไวไวผัดซีอิ๊วทานกันนะครับก็วันนี้ครับมาดูวิธีผัดอย่างไรให้เส้นออกมาเหนียวนุ่มเส้นไม่ขาดไม่เละเส้นสวยน่าทานมากๆเลยครับที่สำคัญไม่ติดกระทะด้วยนะครับผมวิธีทำก็ง่ายครับเครื่องปรุงน้อยไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำไวไวผัดซีอิ๊วกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับมาดูวัตถุดิบหลักๆกันนะครับก็จะมีเส้นไวๆครับวันนี้เราใช้สามซองนะครับเนื้อหมูสไลด์ครับผมแผ่นบางๆจะได้นุ่มนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมสับครับผมไข่ไก่สี่ฟองนะครับแล้วก็เป็นผักคะน้าหั่นให้สวยงามนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราก็มาต้มลวกเส้นบะหมี่กันนะครับก็วันนี้เราใช้สามซองนะครับ การลวกเส้นสำคัญมากๆเลยนะครับผมก็ใช้เวลาลวกเส้นประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับเอาแค่เส้นพอนุ่มๆนะครับไม่ต้องถึงกับลวกจนเส้นอืดแล้วก็เส้นขาดเละไม่สวยนะครับผมอันนั้นก็จะไม่น่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็ลวกคะน้าต่อได้เลยครับใช้น้ำที่เราลวกบะหมี่เมื่อสักครู่นั่นแหละครับผมลวกแค่พอเปลี่ยนสีกรุบกรอบก็พอนะครับไม่ต้องลวกนานเกินไปเดี๋ยวคะน้าของเราจะเละนะครับไม่น่าทานนะครับ คราวนี้ก็มาลงมือผัดกันได้เลยครับน้ำมันพืชพอประมาณครับจากนั้นก็นำกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนครับ กระเทียมเหลืองหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดรวมกันเลยครับเนื้อหมูที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสามร้อยกรัมหรือว่าสามขีดนะครับผมแนะนำให้เป็นเนื้อหมูที่เป็นแผ่นบางๆนะครับเวลาผัดออกมาจะได้นุ่มน่าทานนั่นเองนะครับ ผัดสักพักหนึ่งพอเนื้อหมูเปลี่ยนสีก็ใส่ไข่ลงไปนะครับวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่สี่ฟองนะครับ การที่เราใส่ไข่ลงไปไม่ได้แค่ความอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับที่สำคัญเลยไข่จะไปเคลือบกับเนื้อหมูทำให้เนื้อหมูของเรามีความนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนุ่มมากๆเลยนะครับ เวลาเราใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใช้เวลาผัดค่อนข้างไวหน่อยนะครับ จะได้ลดการติดกระทะได้เยอะเลยนะครับผม ผัดจนเนื้อหมูสุกนุ่มแล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยคะน้านะครับที่เราลวกต้มเอาไว้แล้วนะครับ เทลงไปตรงกลางนะครับ ตรงที่มีเนื้อหมูนะครับผมจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผมใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับผมไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเค็มนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปด้วยนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนเพื่อให้เส้นของเราสีเข้มขึ้นนะครับ จะได้น่าทานมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปสักหนึ่งช้อนชานะครับผม ใส่น้ำตาลทรายขาวด้วยครับ ประมาณสักครึ่งช้อนครับ ใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วก็ผัดต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไปผสมคลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับผม เอาละครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ ก็จะได้เส้นบะหมี่ไวๆผัดซีอิ๊วหอมๆเส้นเหนียวนุ่ม เส้นไม่ขาดไม่เละที่สำคัญผัดไม่ติดกระทะเลยนะครับ ใครชอบวิธีนี้ก็ลองไปผัดตามดูได้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ผัดออกมาแล้วก็จะน่าทานแบบนี้ได้ทุกท่านนะครับ ผมไม่ยากเลยนะครับ เครื่องปรุงก็น้อยไม่ยุ่งยากวัตถุดิบก็จะมีแค่เนื้อหมูเส้นบะหมี่ไวๆผักสักหน่อยนะครับ ก็จะได้ทานอะไรอร่อยๆแล้วนะครับ บางครั้งบางทีเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าวันนี้มื้อนี้เราจะทานอะไรดีนะครับ ผมก็บางทีเราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เช่นผมวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าไม่อยากทานข้าว อยากทานอะไรที่เป็นเส้นๆผัดนะครับ ก็เลยผัดเส้นบะหมี่ไวๆทานในวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษก็เพิ่มเติมได้นะครับ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกป่น ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มลงไป ชอบหวานก็เพิ่มเติมน้ำตาลนะครับ ผัดสามซองพอมาเทใส่ถาดแล้วได้เต็มๆถาดเลยนะครับ ก็เหยาะพริกไทยผงลงไปสักหน่อยครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทานผัดซีอิ๊วก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นเกินไปจะไม่อร่อยนะครับ วันนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ